สุดสวยอเนกประสงค์ Warranty เหลืออีก 2 ปี จะเป็นของใคร ถ้าไม่ใช่ของคุณ วันนี้มากับรถไมล์น้อยๆ40,000 กิโลกับ X1 20D M Sport ตัวท็อปสุดเพดาน ปี 2020 นะครับผมประวัติศูนย์ตลอดละเอียดยิบ และข่าวดีสำหรับคนซื้อเงินสดนะครับ ประกันเหลือถึงเดือน 11 เลยนะครับ มาเริ่มดูออปชันรอบคันของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะ 190 แรงม้า ไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ มาเริ่มออปชันรอบคันกันเลย ไฟหน้าของเขานะครับเป็น LED นะครับ มี Daylight ที่เป็น LED ล้อมรอบไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ กระจังหน้าเป็น kidney grille นะฮะ Parking Sensor นะครับ รอบคันมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับ และมาต่อที่แม็กนะครับ แม็กของเจ้าคันนี้เป็นแม็ก M Sport แน่นอนอยู่แล้วนะครับ รัดมากับยางนะฮะมิชลิน Primacy นะครับ นุ่มๆ เงียบๆ ดอกเนี่ยเต็มเอียดแน่นอนนะฮะขนยังอยู่นะฮะ คันนี้เปลี่ยนยางมาเนี่ยลงพื้นไม่ถึงหมื่นโลแน่นอนนะครับ มากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED มาให้ใช้งานนะครับผมและประตูของเขาเป็นประตูแบบ Smart Entry นะครับมาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับชุดแต่ง M Sport แน่นอนท่อออกคู่แบบนี้เท่ๆแบบนี้เลยนะครับและก็ฝาท้ายมี Kick Sensor มาให้ใช้งานด้วยนะครับเตะเข้าไปแม่นๆแบบนี้พื้นที่การเก็บของแน่นอนว่าเป็นรถอเนกประสงค์ต้องเก็บได้เยอะแน่ๆนะครับและเบาะสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ด้วยม่านบังสายตาอยู่ครบนะฮะไปต่อกันที่ภายใน และมาต่อกันที่ภายในนะครับเบาะของเขานะครับเป็นสีมอคค่าอย่างนี้นั่นเองนะฮะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้นะครับมี memory ให้ 2ตำแหน่งด้วยนะฮะแล้วเรามาต่อกันที่จอกลางของเจ้าคันนี้นะครับนี่เลยนะฮะเป็นจอ touch screen เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลยถัดลงมานะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยก 2 โซนนะครับช่องเก็บของด้านล่างเยอะมากๆนะครับมีที่วางแก้วให้ 2ตำแหน่งด้วยนะฮะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ8 speed ZF เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่มีมาให้นะครับ3โหมดด้วยกัน Eco Pro Comfort และก็ Sport นะครับเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับที่วางแขนนะฮะมีกระดูกไว้ให้ล็อกด้วยนะครับมาต่อที่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ M Sport 3 ก้านแบบนี้นะฮะมาพร้อม Cruise Control และ Paddle Shift อยู่ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบอนาล็อกแต่ว่าเขาใช้เป็นดิจิตอลแสดงตัวเลขขึ้นมานั่นเองนะครับถ้าไม่อยากละสายตามามองหน้าปัดเรือนไมล์เขามี Head Up Display มาให้ใช้งานด้วยอยู่ด้านหน้านี้เลยนะฮะ Ambient Light รอบคันเขามีมาให้นะครับสามารถปรับได้ 2 โหมด ก็คือคลาสสิกกับสปอร์ตนั่นเองนะครับและมาต่อกันที่เบาะด้านหลังของเจ้า X1 20D M Sport คันนี้กันบ้างนะครับบอกเลยว่านั่งสบายไม่แพ้รถเก๋งเลยนะแอร์หลังเขาก็มีมาให้ใช้งานนะครับอยู่ทางด้านนี้นะฮะลมเย็นมากๆและมีช่องเสียบ USB A เอ้ยและมีช่องเสียบ USB-C มาให้อีก 2 ช่องด้วยอยู่ตรงด้านหลังนี้นะครับช่องเสียบ USB-C เนี่ยบอกเลยว่ามีให้ทุกคน 4 ที่นั่งกันเลยนะครับที่วางแขนเขาก็มีมาให้นะครับที่วางแก้วก็มีมาให้อีก 2ตำแหน่งด้วยนะครับเดินทางไกล 4 คนนั่งสบายแน่นอนนะครับย้ำกันอีกที Warranty เหลือถึงปี 2028 กันเลยนะครับและใครซื้อสดได้ประกันชั้น 1 ติดไปด้วยอีก 11 เดือนถึงเดือนพฤศจิกากันเลยนะครับราคานะครับเสนออยู่ที่ 959,000 บาทใครสนใจติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ